แน่นอนนี่คือตัวอย่างสงคริปต์สำหรับวิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ600คำเกี่ยวกับ BMW พร้อมราคาในภาษาอังกฤษโดยมีอินโทรช่องเป็นภาษาไทยตามที่คุณขอขีดขีดขีดสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Auto Vip ช่องที่พาคุณไปสัมผัสโลกแห่งเดินกระกรรมสุดร้าใจกับรีวิวรถใหม่รถหรูและนวัตรกรรมล่าสุดในวงการยานยนต์ถ้าคุณรักรถยนต์แบบมนิสไตล์ที่นี่คือที่ของคุณอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับ ทุเดย์ออนเดอะออโต้บิฟเวอร์ไดมิงอินทรูเดอะเวิลด์ออฟบีเอ็มดับเบิลยูเอเวอร์โนนเวอร์ไวฟอร์อิทธิพลแมนลักชัวรี่แอนด์อันมิสตเกอร์เบิร์นไลฟ์วินฟิชเชอร์เวอร์ตัวยูเอฟแอนด์ออฟสปอร์ตี้ซิดานไดนามิกเอสยูวีเอสออฟฟูตูริสติกอิเล็กทริกคาร์บีเอ็มดับเบิลยูแฮร์สติ่งทูออฟเฟอร์เลือกสตาร์ทวิคหนึ่งออฟเดอะมอสต์อีโคนิกโมเดลเดอะบีเอ็มดับเบิลยูสามซีรีส์ ดิสก์คอมแพตเอ็กเซคิวทีฟซีดานสตาร์ทที่ประมาณ2,799,000บาทในไทยแลนด์อิทออฟเฟอร์เอเพอร์เฟคบาลานซ์ออฟเพอร์ฟอร์แมนซ์แอนด์ลักชัวรี่ฟีเจอริ่งเอเทอร์โบชาร์จเอนจินไฮเอนด์อินเทอร์ ier และคัตติ้งเอทอินโฟเทนเมนต์อิทยูวันเอสเตปอัพอินพาวเวอร์แอนด์ไซด์เดอร์บีเอ็มดับเบิลยู5ซีรีส์อีสาน่าเธอเอ็กซ์เซเลนต์ออปชั่นสตาร์ทติ้งเอราว์สามล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทอิทมอลสปาเชียร์อีเวนท์มอลคอมฟอร and package with Intelligent Driving Technology that makes every ride smooth and responsive. Moving on to the SUVs, the BMW X1 is a great entry into the premium crossover segment. It starts at about 2,299,000บาท and combines sporty handling with practical space and the signature BMW look. For those who need more room and style, the BMW X3 and X5 are s t a n d o u t c h o i c e The BMW X3 begin at around 3,399,000บาท and deliver power with versatility. w h i the X5 start at about 4,999,000บาท and is a true luxury SUV for the modern family. Now, let's talk electric. i Series is paving the way for the brand's electric future. The BMW X1 is an all-electric SUV starting at around 2,799,000บาท วายเดอร์สตันนิง BMW i4 เอสเล็ตอิเล็กทริกแกรนด์คูเป้สตาร์ท at about 4ล้าน90,900บาทบัสเดอร์แฟลกฮิปอฟอิเล็กทริกมิชชั่นอีสเดอร์ BMW i สตาร์ทติ้ง at a whopping 6ล้าน299,000บาทอีกบิ๊กโบว์แอนด์แพคเกจด้วย the latest EV เทคโนโลยีแอนด์ลักชัวรี่ฟีเจอร์ยูท์เอ็กเซคท์ at that price point แอนด์โฟลด์สโตรครีฟเพอร์ฟอร์แมนแค่โฟลเว่เดอร์เลเจนดารี่ BMW M Series The BMW M3 and M4 with prices starting a r o u n d 6 9 9 9 0 0 0บาท and 7 4 9 9 0 0 0บาท respectively, armed on the road and track, with aggressive styling, p roaring engine, and r a s o r s h a r p handling. The i m a g e f o r